แนะนำเครื่องสักเริ่มต้นเลยค่ะมือใหม่มิมจะแนะนำเป็นตัวนี้ที่มิมใช้ แล้วก็ตัวนี้นะคะ2ตัวนี้ ถ้าสั่งกับมิมมีบทเรียนแถมให้ด้วยนะ 2,900 ค่ะถ้าเป็นมือใหม่สุดๆเลยอ่ะสามารถเอาบทเรียนอันเนี้ยไปปรับใช้ได้เยอะมากเลยนะ เพราะว่าพวกบทเรียนพวกเนี้ยมิมไม่เคยเอามาสอนฟรีๆหน้าช่องนะ บทเรียนพวกเนี้ยก็จะเป็นแบบว่าสอนปรับรอบมือให้เข้ากับรอบไฟ สอนเดินเส้นคมทำยังไง แล้วก็สอนวางหมึกลงไปชั้นผิวหนังที่เท่าไหร่ เส้นมันจะได้ไม่แตก ผิวมันจะได้ไม่แหกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นำไปปรับใช้เพิ่มเติมได้ ถ้าแนะนำเบื้องต้น ถ้าแบบว่าอยากจะเผื่ออยากจะสั่งที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยนะ แนะนำเบื้องต้นก็คือให้เป็นเพนไร้สายสำหรับมือใหม่มันก็จะใช้งานง่าย แล้วก็ stroke ก็เอากลางๆก่อน 3.5 อะไรอย่างนี้ เพราะว่าเดี๋ยวพอตอนที่เราทำไปเรื่อยๆเราก็จะรู้เองว่าเราจะต้องปรับ stroke ยังไงอะไรเงี้ย แล้วก็เอาเครื่องที่มันปรับไฟได้ค่อนข้างละเอียดหน่อย เราจะได้นำมาทำได้หลากหลายสไตล์ เพราะว่าถ้าไฟที่มันปรับไม่ละเอียดอย่างเงี้ย เดี๋ยวพอตอนที่เราอยากจะทำมินิมอล เราปรับไฟให้มันเบาลงมา มันก็ยังแรงเกินไปอะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวมิมจะให้ดูตัวนี้ที่มิมใช้ ตัวเนี้ยต่อให้ไฟเบาแล้วอะแต่มิมยังรู้สึกว่ามันแรงไปสำหรับมิมอะแต่คนเขาชอบใช้นะ แล้วมันก็ดีมากๆเลยนะสำหรับมิมอะแต่ขนาดไฟเบาของเขาอะมันก็ยังแรง <laughs> ยังแรงสำหรับมิมอะด้วยความที่บางทีมิมก็ทำช้าๆไงค่อยๆทำไป แต่มันก็ใช้ได้ถามว่ามันใช้ได้ไหมมันก็ใช้ได้มันก็ใช้ดีอะ แน่นมากอะ แต่ว่ามิมไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่ามันหนัก มือมิมเล็กอะไม่มีแรงถือ <laughs> แต่ถ้าเป็นผู้ชายมิมก็จะแนะนำตัวเมื่อกี้แหละ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงมิมก็จะแนะนำตัวที่มิมใช้เนี่ย เพราะผู้หญิงส่วนมากอะถ้าเลือกเครื่องหนักๆอะ จะใช้นานๆไม่ได้นะ มันจะปวดข้อมือมากอะ มิมพยายามใช้แล้วอะแล้วก็แบบเดินเส้นยากมาก มันไม่มีแรงถืออะไม่ได้พูดเวอร์นะ แต่จริงๆ มันเหมือนมันไม่มีแรงถือ มันหนักอะพอตอนที่เราใช้นานๆอะแล้วมิมก็พยายามเอามาเดินเส้นทำไม่ไหวปวดข้อมือ
มือใหม่หัดสักที่อยากได้เครื่องสักนะ มิมจะแนะนำเป็น 3-4 ตัวนี้เลย มิมมีคอร์สเรียนออนไลน์แถมให้ด้วยนะสำหรับมือใหม่จากศูนย์ที่ไม่อยากงมทางเอง อยากจะซื้อเครื่องแค่1ตัวแล้วได้แนวทางในการฝึกสักด้วย แจ้งแอดมินว่าสนใจเครื่องสักนะ
พวกเครื่องสักอะมีปักอยู่หน้าช่องนะคะ